กลับมาอยู่กับเราในเบรกที่สองแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อกับเอ่อศิลปินท่านนี้ค่ะ พี่การค่ะ
ค่ะ
การช้าค่ะ
การชา
การชา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
เลยค่
ะ
ะ
ะ
นี่รายการของนิวจิ๋วใช่ไหมคะ
ใช่ค่
ใช่ค่ะ
ค่ะดิฉันดีใจมากที่ได้มาออกรายการนี้นะคะเพราะว่ามันฉันเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อคืนดิฉันเร่งมากแต่ว่า
ะ <laughs> ไปไหนมาคะ
เออฉันไปอ่าเดินแฟชั่นที่อ่ามิลานมา
มิลานเล
อ๋อไม่ลาน
มิลานก็คือคนไทยมักจะออกเสียงผิดอ่าฮะ
ย อ๋
ว้าว
ออกมิลาน
อ
ว้าว
นี่ไม่ถูกต้องมิลาน
ไม่ล
มิ
นะคะ
าน
ลาน
อ่าก็ตกลงนี่รายการ
<laughs>
ยังไม่ใช่สินี่พี่ก็เล่นนะพี่ก็เพลินเลย
ค่ะ ระวังนะให้น้องทำแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมกับเจ้าของรายการเขาโอเคนะให้หนูเป็นพิธีกรหนูไม่ไม่รับรู้นะ
เหรอถ้าอย่างนั้นก็เจอกันใหม่
<laughs>
แรงรายหนออ่ะช่วงนี้เรามานั่งคุยกันดีกว่าเรื่องของสองสาวซึ่งมีรางวัลการันตีมากมายแต่จริงๆแล้วนี่คือเป็นรางวัลของดิฉันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ไปเดินแบบมาหลายประเทศได้
ค่ะ
อ่า
มาเอาไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะเรื่อง สองคนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะท่านผู้ชมครับเพราะว่านางเนี่ยมีรางวัลการันตีเยอะใช่ไหมคะในเรื่องของคุณภาพงานอ่ะเรามาถามเรื่องก่อนก่อนอื่นมาถามกันก่อนว่ามาจับคู่กันได้ยังไง
เอ่อเราสองคนเป็นเด็กเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็
เด็กเหนือเจ้า
เด็กเหนือเจ้า เป็นเจ้าเหนือ
เจ้าเหนือ
เป็นคนเจียงใหม่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันมันเป็นคู่ได้กันยังไง
เรา เรียนอยู่คนละโรงเรียนเลยแล้วก็มาเจอกันเพราะว่าประกวดร้องเพลงอะค่ะ
จ้ะ ที่ที่กรุงเทพ
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม
อ๋อ่ที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนต่างโรงเรียน
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็
ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มาสนิทกันจริงจังก็ตอนประมาณ เอ่อมหาลัยแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ประกวดเสร็จก็ต่างคนต่างต่างไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วกลับมาอีกที
อืมอืมแล้วตอนนั้นใครใครใครได้รางวัลใครชนะเลิศไป
อืมมัน
สลับกัน
เราเจอกันหลายเวทีมากจนแบบเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็เลยรู้รู้จักกัน
อืม เอาไม่ได้คอมเมนต์กันเหรอจะอืมนี่ใหม่อีกแล้ว
ไม่อะ เพราะว่าไม่ใช
มันรางวัล
่
มันมันมาอะไรฉันจะเอาถ้วยวันนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ พอดี
ทำไม่เป็นนิสัยแบบนั้น
อ๋อ อ๋อ
อ้าย อ่ะโอเคนั่นเป็นนิสัยพี่ก็ได้อ่ะ
<laughs>
อ่ะแล้วแล้วยังไงแล้วยังไงอ่ะ
คือ เชียงใหม่แบบแคบอะค่ะ แล้วก็เด็กประกวดมีน้อย
อืม
มันก็เลยเป็นเพื่อนกันรู้รู้จักกันอะไรเงี้ย
เพื่อนเพื่อนกัน
อืมแล้วเข้ากรุงเทพ
ยัง
เอายังอีก
เรามาสนิทกันตอนเราทำงานกลางคืนคนละร้าน
ใช่
งานกลางคืนอยู่คนละร้านด้วย
ใช่เป็นนักร้อง ใช่ แล้วก็ไม่คอมเมนต์กันนะ แต่ดึงมาเลย
เหรอเหรออ๋อคือ
<laughs> นิวดึงเขามา
ร้องเพลงคืนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออายุยังน้อยแล้วเขาเขารับเหรอ
พอดีนิวร้องในร้านของน้า
อืมเอาแล้วจิ๋วอะจ๊ะ
ค่ะ
จิ๋วจิ๋วเริ่มทำงานจริงๆน่าจะประมาณปีสองอะค่ะก็ก็ได้แล้วเพราะว่าป้าก็รับไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนแรกไปขอเขาพ่อแม่อนุญาตไหม
อืมเราประกวดร้องเพลงอยู่แล้วมันเหมือนแบบเป็นอีก step หนึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าป้าไปส่งค่ะถ้าไปเองก็คงจะไม่ให้ไป
อืม อืมอันอันนี้ญาติไงไม่ไม่น่าห่วงแต่อันเนี้ยอืม
ตอนใช่ค่ะ
คือบางคนก็จะมองว่าร้องเพลงกลางคืนต้องร้องกลางคืนอะไรเงี้ยจริงๆ แล้วมันเป็นยังไง
เรา เริ่มเริ่มแรกจริงๆร้องตอนแค่แบบวันละสองเอ้ยเออ
วันละสองเพลงอ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ เออสองวันต่อวีคค่ะตอนนั้นเหมือนเราไปแทนแบบศิลปินที่เขาแบบเบรกวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำคือจะทำแค่แบบระยะแบบนิดๆหน่อยๆแต่ป้าก็ไปรับไปส่งอย่างนี้ตลอดก็เลย
อ่า ป่วยอะไรเงี้ยอืม อื ม
จุดเริ่มต้นเล็ก
อืมก็เลยได้แล้วพอไปเจอกันแล้วก็เลยดึงไปเลยอย่างนี้
อืม ใช่ค่ะก็คิดว่าที่ที่เขาร้องมันแบบร้องแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแล้วเป็นเพลงแบบเพลงค่อนข้างผู้ใหญ่ถ้ามาร้องในร้านเรามันจะสนุกมากมันจะเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันจะมีเครื่องเคาะมีเอ่อเครื่องสายมีเครื่องเป่าแบบเป็นเหมือนมันสนุกกว่าอะไรเงี้ยก็ไปขายเขาแล้วเขาก็เ
อื มอืม อืม
ๆขายเลย
ออไปขายไปขายบอกว่าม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 าอยู่ร้านฉันอะไรอย่างงี้
อืม อ่าจากที่ร้องร้านนี้เธอได้สิบบาทนะร้านฉันนั้นได้สิบเอ็ดบาท
เอ
อ่า
งี้ว่ะเอ
อ
อ
ได้เยอะกว่าปะไม่รู้จำไม่ได้
ฮะ ใจละเดี๋ยวเจ้านายเก่าว่า
<laughs> แต่แต่ก่อนนะหนูร้องร้องที่เชียงใหม่ได้วันละหกร้อย
จริงเหรอร้องกี่
อืม
ใช่
เพลงอ่ะ
โอ้
ร้องอยู่ทั้งคืนเลย
ใช่
อุ้ยผิดกับพี่เลยเดินแฟชั่นชุดเดียว
คืนเดียว
เท่าไหร่อะคะ
สามร้อย
สามร้อย
เออน้อยกว่าเยอะนะเอ้ยอวดเขาทำไมเนี่ยเอออ่ะแล้วที่มันรวมตัวกันเป็นนิวจิ๋วออกอัลบั้มได้ไง
ค่ะ ก็เราประกวดเดอะสตาร์ค่ะ ตอนช่วงที่แบบจิ๋วมาทำงานกับนิวที่ร้านคอตเทจแล้วเนี่ยก็ก็เลย
อืม
มีพี่ๆที่เอ่อ Exact เขามาโปรโมทการแข่งขัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ประกวดภาคเหนือที่เชียงใหม่
อืม
ก็เลยชวนกันไป
อืม
ก็จะมีนิวจิ๋วเอ็มแต่ว่าพี่เอ็มก็ไม่ได้ไม่ได้ติดเข้ารอบ
ปีแรก
เอ่อปีแรก
ปีละเออคนละปี
เราเป็นปีแรกใช่ก็เลยไปประกวดแล้วก็ฝ่าฟันอะไรทุกอย่างมาด้วยกันมันก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นก็เป็นเพื่อนแบบเพื่อนซี้กันเลยไปโดยปริยายค่ะแล้วก็หลังจากจบเดอะสตาร์ก็ผู้ใหญ่ทางแกรมมี่เขาก็เห็นว่าเออหรือว่าเอาสองคนนี้มาออก
อืม
ออกด้วยกัน
ออกด้วยกันเลย
อืมเพราะ
เลย
เป็นเพื่อนกัน
สนิทกันอยู่แล้วอื
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็น
ม
เอ็น เจ
อืมนิวจิ๋ว เอ็น เจ เค ต่อไปอัลบั้มชุดต่อไป
เอ
เอ็น เจเค
ค่ะอ๋อพี่พี่อ่าพี่จะยอมละทิ้งแคทวอล์ก
อ
อ่า
ชั่วคราวนะนะ
โอเค
รับฟรีนะ
ฮะ
อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ได้แต่ให้ให้แบบไม่ไม่รับค่าตัวเนาะ
คืออายุเยอะแล้วอะ
<laughs>
ถ้วยไม่อยากได้แล้ว
ไม่ <laughs> อยากได้ตังค์
อยากได้ตังค์ อ่ะแล้วอยู่มากี่ปีละคู่นี้อยู่ด้วยกันมา
ถ้าเป็นนิวจิ๋วที่หลายๆคนรู้จักออกอัลบั้มนะคะก็ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่คืออัลบั้มแรกที่ทำด้วยกัน
อืม โอ้เยอะเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ยืม
นับซิ
<laughs> พี่นิ้วพอไหม
อ่าฮะ แปะ
แปดปี
แปดปี
มีทะลงทะเลาะอะไรกันบ้างไหม
เป็นเอ่อปัญหาของของคนที่
คู่รัก
อ่ะคู่รักตกลงเป็นคู่จิ้นกันนะคะคู่จิ้นกัน
<laughs> อุ้ย ไม่อยากออกสื่อจริง
อ๋อยังไม่อ๋อเหรองั้นผู้ชายคนนั้นขอพี่แล้วกันนะ
ๆอ่ะยัง
อ้าวไวมาก
อ๋ออ่ะต่อต่อต่อทะเลาะกันไหมทะเลาะกันไหม
<laughs> ก็มีตอนแรกๆใช่
แรกๆเนาะแบบตอนอยู่ด้วยกันแบบเออมันก็ต้องปรับตัวเพราะว่านิวจิ๋ว
เด็กๆค่ะ
ก็อยู่กัน
อุ้ย ผู้ชายโทรมาแน่เล
อ่า
ยอาจากมิลานอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
อ่ะปิดเครื่องเลยเออที่รักคะถ่ายรายการอยู่นะคะเดี๋ยวโทรกลับนะคะอ่ะค่ะ อ่ะต่อต่อขอโทษทีทีสวยอ่ะ
ค่ะ อ๋อโอเค
เออทำอะไรไม่ได้จริงอ่ะตกลงทะเลาะกันบ้างงองแงงกันบ้าง
อ๋อ
ก็
เด็ก
ตอนภาษาใช่คน
แรกๆอืม
ๆอืม
สองคนเอ่ออยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็มีความแตกต่างกันแต่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆจูนกัน
อืม ค่ะ
เรื่อง เรื่องเอ่อ เอ่อความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนด้วย
อ่านิสัยส่วนตัวความชอบ
อืม
แล้วมันอยู่บ้านหลังเดียวกันตั้งแต่แรกเลยปะหรือว่าเพิ่งจะย้ายเข้ามา
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเข้ามากรุงเทพก็คือแบบอยู่ด้วยกันเลย
ตั้งแต่ช่วงทำเพลงก็นิวยังเอ่อเหมือนฝึกงานนะคะแล้วก็จิ๋วก็ drop จากที่เชียงใหม่ก็คือมาอยู่รอทำเพลง
ทำอัลบั้ม
ช่วงนั้นแล้วก็มาอยู่กรุงเทพแบบอยู่ด้วยกันเลยห้องเดียวกัน
อืมอุ้ยอยู่ห้องเดียวกันไม่อึดอัดเหรอคนนึงก็ติดคนนึงก็แบบว่าหวานอะไรเงี้ย
มันก็คือถ้ามันแยกแยกไปจิ๋วว่าต่างคนก็ยังมีอารมณ์แบบเอ้ยไม่อยากให้เพื่อนอยู่คนเดียวเป็นห่วงโอเคไหม
ก็
เราก็มาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันไปพร้อมกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมก็พอมันก็ได้เป็นคนละชั้นก็เลยไม่อึดอัดว่างั้น
ไม่อึดอัดก็แบ่งสเปซให้นางบ้างเผื่อวันไหนนางท้องเสียอะไรเงี้ย
ค่ะ
อื
<laughs>
<laughs>
มเออให้นางให้นางเวลานางนางท้องอืดท้องเฟ้อให้นางได้มีที่แบบ
ค่ะ ให้นางมีที่ปลดปล่อย
ปลดปล่อยอืมดี
ว่าปลดปล่อยบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะบ้านหลังนี้นี่อยู่กันมากี่ปีแล้วนะ
<laughs> สิบสาม
น่าจะจริงเหรอ
สองสามปี
สามเออประมาณ
อ่า อ่ะมาถึงทีนี้เรื่องงานเรื่องการเรื่องที่อยู่อาศัยก็ทราบกันไปแล้วนี่ก็อยากถามเรื่องความรงความรักบ้างไอคน
ค่ะ
อืม
เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเอาคนนี้ก่อน
อ่
อ่า
<laughs>
คนนี้มีมั้งไหมงุบงิบหรือเปล่า
า เมื่อกี้ไปชั้นสามไม่เห็นเองไง
จริง
เขาเขาหลบเป็นเสาอยู่ไม่เห็นหรอ
จริงเหรอเอาขึ้นไปใหม่ดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs>
อ่ะทำไมยังไงเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นใคร
อืม
เขาเป็นเออจะบอกว่ายังไงดี
เขาเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เขินนะเวลาเวลาเล่าเองใช
จริงเหรอ
ถามน้อง่ถามน้อง
เออเออเขาเป็นใครเขาเป็น
ถามน้องแล้วกัน <laughs> เป็นมาได้ไงก็ไม่รู้นะเนี่ยคน
<laughs> เขาเป็นใคร
นะ
นี้ก็เป็นแบบ
อุ้ยแต่ละ
อ่า
<laughs> เป็นเพื่อนของเพื่อนของพี่ผู้จัดการอีกทีอะไรอย่างงี้แล้วเขาชอบจิ๋วมานานแล้วตอนตอนนั้นคือจิ๋วมีแฟนอยู่
อ่า อืม อ่
อืม
พอจิ๋วโสดแล้วได้กลับมาเจอกันอีกทีอ้าวโสดเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลย
าสวยไง อืม อ่
เออ
ได้คุยกันเพื่อนๆก็แบบ
า
เชียร์เชียร์เพราะว่าคนนี้เขาก็ดูแบบเข้ากับเพื่อนได้ด้วยชื่อพี่
อื
อืม
ม
เอียงค่ะเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย ท่านผู้ชมคะอย่ามีปัญหากับนางนะคะ
อย่านะคะ
อ่าอยู่ในมาทั้งค่ายไง
นะ อ่ามาทางค่าย เดี๋ยวนี้นางจะย้ายจากค่ายแกรมมี่ไปอยู่ค่ายกาแล็ก
เออ
กาแล็ก
นี่
ซี่
ซี่อ่า
อ่าอยากได้เป็นจิ๋วกันเลยอุ้ย
จิ๋วกาแล็
จิวกาแล็ก
นี่
กซี่
ซี่
เป็นอะไรกับเขาใส่ด้วย
อุ๊ย
เป็นพ่อเขาเป็นผู้ผู้ปลุกปลุกปล้ำ
ใช่
ปลุกปล้ำ
ปลุกปล้ำ
ใช่ค่ะปลุกปั้นปลุกปั้นปลุกปั้ม
ปลุกปั้นปลุกปั้น
ปลุก
เลย
อ่า
ปล้ำเลย
อ่ะ
เป็นอะไรกับซัมซุงด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะเป็นสามพี่น้อง <laughs> สามพี่น้อง
โนทู
จริงๆแล้วญาติมาจากเกาหลีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะอันยอ
อืมอายา
ซัมซุงซัม
ง
ว่าทำไมนางถึงมีกิมจิในห้องนอน
ซุง โอ้ โยงกันไปนู่นเลยดิวตามไม่ทันเลย
เออนะเพราะนางมีกาแล็กซี่ของตัวเองอ่า
เอออย่างเงี้ย
อ่าแล้วคบหากันนานหรือยังอ่ะ
นึกก่อนนะคะน่าจะ
ไม่หรอ
ประมาณปีกว่าปีกว่าแล้วค่ะปีกว่าแล้ว
ปีกว่าอืมเขาเรียกว่าถูกใจถูกชะตาอะไรยังไงกับผู้ชายคนนี้ถึงได้แบบอ๋อฉันเป็นแฟนด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เอ้ยดูสวยอะ
เออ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 
ก็ถูกใจยังไงจริงๆจิ๋วว่าเวลาใครเข้ามาในชีวิตเพื่อนเราก็จะแบบ
อืม
ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เขาก็ เรียกว่าอะไรก็ต้องโอเคด้วยอะไรเงี้ยค่ะอย่างตัวเราเองเราก็ค่อยๆมองแล้วเราก็คิดว่าโอเคถ้ามันมาในจังหวะที่หลายๆอย่างลงตัว
อืม อื
อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
ม
เราก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบเอ้ยมั่นใจมากเพราะเพื่อนจะรู้ว่ารู้แนวจิ๋วว่าจะเป็นคนแบบนิ่งๆเพราะเราก็ไม่รู้อนาคตอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าโอเคไหมโอเค
อืม อืม พี่เขาเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงสเปคแบบว่า character เป็นยังไงแบบ
เขาจะ
สูงหล่อซิกแพคอะไรอย่างงี้หรือเปล่าว่า
อ่า ซิกแพค
อ่า
เป็นเจ้าของค่ะอ่ะ
มีไหม ใกล้ละใกล้ละ
ได้ละกันละ
เพราะเป็นเจ้าของค่ายมวยมันต้องมีซิกแพคสิ
<laughs> คุณพี่
muscle muscle อะไรเงี้ย
ยามีเพราะว่าเขาไปค่ายมวยบ่อยอ่าเขาก็เป็นคนแบบอารมณ์ดีแบบชวนตลกน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี
มี อ่า อืม
อารมณ์ดี
เออ มุมแบบ
คือเขาด้วยตัวเขาจะเหมือน ให้ให้เรามองนะคือใครที่จะมาอยู่ดูแลกับเพื่อนเราได้อะไรอย่างนี้
อืมอืม
ที่มาแชร์ทุกสุขได้คนนั้นจะต้องเป็นเหมือนเป็น
เหมือนพี่น้องกัน
ลักษณะคล้ายๆเรา
อ
เออ
เออืจะสามารถดูแลเขาได้อะไรเงี้ย
ม
ชาติที่แล้วคือนางเป็นแฟนน้องไง
แล้วคนนี้เขาก็ เป็นแฟนเป็นสามีเป็นสามี
น้องอ๋อสามีเออเออนะเออ
ก็เลยต้องต้องหาสามีคนต่อไปมาแทน
เออเนาะคือแบบใครจะมีแฟนก็ต้องช่วยกันสกรีนเงี้
<laughs> ใช่ใช่
น้องนางก็แบบว่ามีกาแล็กซี่แล้วใช่ไหมส่วนฝั่งนู้นเป็นสนามบอลนะ
ค่ะ อ๋อ ชอบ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 
อ่า
ข้อมูลแน่นน่ะ
อ่ากีฬาทั้งบ้านนะเนี่ย
เอ้
งั้นเดี๋ยวพี่ขอไปอะไรดีอ่ะของพี่เขาชอบแบบว่าพวกติ๊กกงติ๊กก๊อฟดีกว่า
ย
เนาะ
เนาะเออ
ไฮโซ
ไทเกอร์วูดเหรอ
ที่เขาอุ้ย อุ้ยลูกออกมานี่ไฟเท่านี้ไม่พอแล้วต้องจัดใหม่หมดเลยนะ ไม่เอาสิกับเรื่องของคุณน้องอ่าอ่าอ่าก็คือคนนี้ก็โอเคแล้วตอนนี้ happy
ค่ะ ปี้ค่ะ
อืมแล้วคิดว่าจะมีข่าวดวงข่าวดีอะไรบ้างไหม
เขาดีเหรอ
อืม
เดี๋ยวรอเขามาขอก่อนนะตอนนี้ยัง
อ่าเหรอเอาเบอร์มาเดี๋ยวพี่โทรบอก เอาเบอร์ผู้ชายมา อีกสักพัก หรือว่ายังไงจ๊ะ
ยังอะค่ะยังอะค่ะยังทำงานอยู่เลย
อืมที่บ้านที่บ้านถามไทยไหม
เนอะ ที่บ้านเราหรือบ้านเขาคะ
เอาที่บ้าน ก็คือทั้งสองบ้านนะคะ
<laughs> ยังไม่มีค่ะยังไม่มีที่บ้านก็ลุ้นแบบเรื่องงานมากกว่าแต่ว่าก็จะมีถามบ้างว่าเออเอียงเป็นยังไง
อ่า อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อื มก็คือเจอคุณพ่อคุณแม่แล้ว
เจอแล้วค่ะ
กินข้าวกันทั้งสองบ้านแล้ว
อ่า
กับข้าวบ้านเขาอร่อยไหม
ส่วนใหญ่ทานข้างนอก
<laughs> เออเพราะไปตรงนั้นก็มีแต่ค่ายมวยมีแต่กระสอบทรายนะอืม
<laughs> ค่ะยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะ
<laughs> อ่ะโอเคฝั่งนี้เขาก็มีค่ายมวยของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ฝั่งนู้นสนามฟุตบอลเราไปคุยกันเรื่องสนามบอลบ้างอ่ะ
ฮะ
คุณเปรมนัส
ค่ะ
นามสกุลอะไรนะนามสกุลอะไรนะ
สุวรรณานนท์อ่า
อ่า
กาญจนาแพทริสัน
อ่า สวัสดีค่ะ
จิ๋วกาแล็กซี่
อ่า
จิ๋วกาแล็กซี่เออนะเออ ตอนนี้เป็นไงกี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าสามปีค่ะ
สามปีแล้วอืมก็อีกสี่ปีก็เจ็ดปีเลขอาถรรพ์เนาะ
ค่ะ อ๋อ งั้น
ว้าย
เออ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะนับไปถึงนั้นก็โอเค
อืมสามปีนี้เป็นยังไงบ้างกับน้องเป๊กเนี่ย
อืม ก็พัฒนาการดีขึ้นคือแบบ
ทำไมเมื่อก่อนเป๊ก
เหมือนเป็นลูกเลยอ่ะพัฒนาการ
เมื่อก่อนเป๊กจับช้อนกินข้าวยังไม่ได้เริ่มกินข้าวเองได้แล้วเลย
คือมันเหมือนแบบ เมื่อก่อนก็เราก็เราก็เคยแบบเออ
ระยะจูนระยะปรับตัว
เออจูนอะไรเงี้ยอันนี้คือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องก็จะรู้รู้ใจกันมากขึ้น
อืม อืม
จากแต่ก่อนคือเคยชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอันนี้ก็ยิ่งแบบทวีคูณ
อืม
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวไปชอบกีฬาอะไรเงี้ยก็เหมือนกัน
ชอบเตะบอลตกลงว่าน้องนิวชอบเตะบอลเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ ชอบดำน้ำ
อ่า
ชอบดำน้ำเอาเราเป๊กก็ชอบดำน้ำเหมือนกันอืมมีทะลงทะเลาะอะไรกันบ้างไหม
ค่ะ มันก็ต้องมีบ้างตามประสาค่ะ คือบางทีเราเหนื่อยเหนื่อยกันมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบอาจจะพูดจาแล้วก็ทำให้เข้าใจผิดหรือว่าส่งข้อความแล้วเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วเราก็เป็นห่วงกันและกันอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ต้องมาคุยกันมาปรับกันแต่ไม่เคยแบบทะเลาะแล้วก็ปล่อยให้มันข้ามคืนเพราะว่าเรานิวไม่ชอบเหมือนเหมือนที่บอกคือชอบเคลียร์แล้วแล้วก็อยากจะคืนดีกันเร็วๆอะไรเงี้ยแต่น้อยมากที่จะทะเลาะกัน
อืม โอ้ยเสียดายนะเวลาหมดแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช่ยังไม่ซอกแซกไม่หมดเลย
กำลังมันเลยเนี่ยของเพื่อนเนี่ยกำลังมันเลยอ่ะ
ใช่ เนาะเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะกลับไปหาเอียงกาแล็กซี่นี่แหละอยากเห็นรูปคู่
อ้า อ้า
อ่า อ่ะขึ้นไปชั้นสาม
เฮ้ย
นะเดี๋ยวนะเราปิดรายการก่อนเราจะขึ้นไปชั้นสามใหม่อ่ะสุดท้ายฝากผลงานกันหน่อยตอนนี้จะมีเพลงใหม่
ค่ะก็วันเกิดพอดีน่าจะประมาณวันที่สามธันวาค่ะก็จะได้ดู
ค่ะ
เอ็ม วี ตัวที่สอง
สามธันวาอืม
ของเราบ้างละสามธันวา
ของ เออเออเออ
ก็ เอ็ม วี ตัวที่สอง ชื่อเพลงถ้าไม่ฟังจะถามทำไมนะคะ
เออ
ค่ะ
ก็นักแสดงนำก็พีคกับเต๋อนะคะก็อยากจะให้ติดตามเพลงที่สองจากอัลบั้มที่สามของนิวจิ๋วนะคะอัลบั้ม
อืม อืม
Signature ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
สำหรับคนที่อยากร้องคาราโอเกะตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาก็
อืม
วางแผงคาราโอเกะ ดี วี ดี แล้วนะคะ
อืมอืม
อ๋อยี่สิบ
นะ
ยี่สิบเก้าอุ้ย
เก้าเหรอ ยี่สิบเก้าเหรอ
ไฮกระซิบ
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อยี่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดเป๊กอ่า
ว้ายนั่นไง
อ่าอ่าของของเอียงมาของเอียง
เอาใหม่ เอาใหม่มาก็มีเอ่อ ดี วี ดี คาราโอเกะนะคะวางแผงแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะร้องเพลงนิวจิ๋วก็สามารถร้องได้อืม
อืม อืม ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหรือธันวานะ
พฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกาวันเกิดเป๊กสามธันวาวันเกิด
เออ
วันเกิดจิ๋ว
จิ๋ว
วาง ดี วี ดี ยี่สิบเก้าเออ
อ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรออ่าอ๋อไม่เกี่ยวกัน แล้วของเอียงอ่ะเอียงคุณเอียงคาเล็กซี่เกิดวันไหน
ฮะ คุณเอียงเกิดวันที่สองกันยา
สองกันยา
อ่านิวยี่สิบสี่มกรา
เกิดวันไหน ยี่สิบมกราสามสิบกรกฎาคมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าสนุกสนานเนาะเสียดายเวลาหมดแล้วอ่ะ ลากันไปก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ลากันไปก่อน
จะสามจะสาม
เป็นผู้ชายนะโอเคโอเคค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมคะ ทำเสียงสวยอ่ะเมื่อกี้เปิดให้ปิดให้ปิดให้ น้องนิวปิด
ก็ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณขอบคุณค่ะขอบคุณ
<laughs> ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณช้างก็จะต้องกลับมิลานคืนนี้เลย
มิลานนะคะค่ะ
เดี๋ยวขับมินิออกไปเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะยังไงต่อนะ
ก็ขอบคุณรายการด้วยละกันนะคะที่เอ่อได้มา
เปิดบ้านแล้วพูดคุยนะคะ
ดูเปิดบ้านนิวจิ๋วใช่ค่ะสนุกมาก ก็เป็นรายการที่แบบ exclusive จริง
ค่ะค่ะสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ ให้แสดงว่านางไม่ได้แย่งอาชีพดิฉันแน่นอนเพราะนางปิดไม่ได้ <laughs> ดีใจค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะเราสามสาวสวยๆต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะกับรายการซุปตาขาแซ่บค่ะสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
ชั้นสามดูชั้นสาม
ชั้นสามอยู่ตรง
ฮะ โอ๊ยไวอะ
กล่องกล่องกล่อง
เอากล้องมากล้องมา รูปคุณเอียงใช่ไหมอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะอยู่ตรงลิ้นชักค่ะคุณพี่ค่ะไปไปไป
ไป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 ค่ะนี่นี่อยู่ข้างล่างต้องขึ้นไปเลยไปค่ะไปค่ะไปค่ะ